เมื่อพากินกลับมาสู่สนามรบเขาไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เพียงศรเดียวจากเงามืดก็ดับ undead คลาส6ลงราวกับสายลมไร้เสียง เหล่าผู้เล่นยังไม่ทันตั้งตัวศัตรูเบื้องหน้ากลับอ่อนแรงลงอย่างน่าประหลาด บ้างโจมตีพลาดบ้างล้มลงเองและในพริบตาเหล่า undead ก็ถูกจัดการหมดสิ้น บรรยากาศที่เคยอึมครึมกลับกลายเป็นเงียบงัน พวกเขาพักเพียงชั่วครู่ก่อนจะเคลื่อนทัพเข้าสู่ห้องสุดท้ายของเหมือง มันไม่ใช่ห้องบอสแบบปกติแต่เป็นลานเปิดกว้างที่ปกคลุมด้วยแร่ล้ำค่า แต่นั่นคือกับดัก ทันทีที่เข้าสู่บริเวณนั้น ความรู้สึกอึดอัดกดดันและจิตสังหารที่หนาแน่นจนหายใจไม่ออกก็แผ่ซ่านไปทั่ว และจากเงามืดมันปรากฏกาย บอสแมงมุมทมิฬคลาส7 754ธาตุดิน ตัวมหึมาราวตึก3ชั้นดวงตาแดงฉานขาเหล็ก8ปล้องขยับเป็นจังหวะ เพียงแค่ปรากฏผู้เล่นหลายคนถึงกับตัวแข็งทื่อ พากินไม่พูดอะไรมาก เขามองบอสตรงหน้าพลางออกคำสั่งให้สมาชิกปาร์ตี้กระจายตัวเข้าประจำตำแหน่ง ศรของเขาถูกยิงขึ้นฟ้าพร้อมบทสวดจากจอยสร้างแสงสว่างจนแมงมุมตาบอดชั่วขณะ ซิกกับลูดี้พุ่งเข้าทำลายเสถียรภาพของมัน เซอินรำดาบอันพลิ้วไหวจากมุมอับ เพลตันเรียกหาหินจากเพดานเข้าถล่มบอส แมงมุมทมิฬคำรามลั่นเจ็บปวดเป็นครั้งแรก มันโต้กลับด้วยใยขึงทั้งลานสร้างกรงขังขนาดยักษ์ย้าย แต่พากินกลับเผามันทิ้งทั้งหมดด้วยเปลวไฟแห่งราชัน เมื่อพลังชีวิตของมันลดลงถึงจุดหนึ่ง ร่างกายของแมงมุมเริ่มแข็งชาเกิดสถานะอัมพาต ทุกคนระดม skill สุดท้ายเข้าใส่ และในที่สุดมันระเบิดเป็นแสงหายไป ภารกิจสำเร็จบอสพ่าย เสียงร้องแห่งชัยชนะดังก้อง จอยน้ำตาซึมเพราะนั่นหมายถึงหนี้สินที่เธอแบกรับมาอาจหมดไป ซิกเฮและลูดี้ยิ้มปริพร้อมขอบคุณพาคินจากใจ แต่เขากลับพูดเพียง ทุกคนมีฝีมืออยู่แล้วแค่ต้องฝึกให้มากขึ้น ไปเก็บของกันเถอะ ระหว่างเก็บสมบัติ พาคินบังเอิญพบชิ้นส่วนโลหะแปลกประหลาด สิ่งนั้นซ่อนพลังอันน่าสะพรึงไว้ ชิ้นส่วนของราชัน ผู้ใดรวบรวมครบจะได้รับพลังของราชันแท้ ผู้ยืนเหนือราชันทั้ง9แห่งธาตุ พากินจ้องมองมันด้วยสายตานิ่งสงบ และพูดเพียงเบาๆ เส้นทางสู่ราชันที่แท้จริงงั้นหรือ